เมลอนนะคะ มีให้ชิมด้วยนะคะ
เอา อ่ะ
อ่ะ
แม่ฉันได้ไหม
ลูกชาย ได้ได้ได้ลูกชายชิมก่อนเลย
ชิม อร่อยไหมเอาเอาลูก
อืมได้เลย
ฮะ
อืม อร่อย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 
ไม่อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อย
กินเม็ดมันนะสิ <laughs> เอาเอาเมลอนเมลอนไปลูกนึง
เราว่าตรงไหนอะ
สวัสดีครับวันนี้แสบคูณสอง Family นะครับจะมาชมบรรยากาศตลาดที่ Place Flagey นะครับในบรุสเซลนะครับมันเราจะมาเดินตลาดกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
มีต้นไม้นะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ
นะครับตรงนี้บอนไซนะครับนี่บอนไซนะครับเจ็ดสิบยูโรนะครับ
อ๋อนี่บอนไซสวยมากเลย
สวยนะครับ เดี๋ยวเราก็ซื้อนะครับแบบไปนะครับ
แล้วนี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่งใช่ไหม
มามา
อืม
ในต้นไม้มีด้วยเหรอ
อืม
มามา มีต้นไม้มีได้หรือไม่
เรียงไว้สวยงามเลยนะคะ ต้นไม้นะคะ
กล้วยไม้ก็มีนะครับ
โอ้ นี่เป็นกล้วยไม้นะคะ โอ้โห นี่
นี่ก็เคยเอาไปนะ
ทุกคนต้นวาสนานะคะ ซื้อไปเลี้ยงนะคะ แล้วจะมีโชคมีลาภนะคะ
แต่นี้สวยนะครับกล้วยไม้
นั่นเป็นดอกเล็กนิดนึง อยากได้แบบดอกใหญ่ๆนะคะ อันนี้เป็นร้านโซนของร้านขายต้นไม้นะคะ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่เขาขายเหมือนกันนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ไปไหนไม่ได้
ตลาดนี้ใหญ่มากนะคะ กว้างมากเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเลยค่ะ เห็นไหม แล้วก็แตงโมนะคะ เราว่าจะมาซื้อแตงโมนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นเสี้ยวเล็กๆไปนะคะ
เนี่ยดูที่เราลูกที่มี
แล้วก็เมลอนนะคะ
ชิมดิ
ทุกคน
เอาปะ
เมลอนนะคะ
ไม่ชิมได้
ได้
เมลอนนะคะ มีให้ชิมด้วยนะคะ
เอา อ่ะ
แม่ฉันได้ไหม
ได้ ได้ได้ได้ลูกชายชิมก่อนเลย
ชิม อร่อยไหมเอาเอาลูก
อืมได้เลย
ฮะ
อืม อร่อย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 
ไม่อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อย
กินเม็ดมันนะสิ <laughs> เอาเอาเมลอนเมลอนไปลูกนึง
เราว่าตรงไหนอะ รถโอเคเหรอ
อืม
เพ่งเพ่ง
แล้วก็มีสับปะรดนะคะ ผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ
อยากกินอีกอ่ะ
อืม แต่ผลไม้ก็ราคาแพงอยู่นะคะ
เอาไปไหม
พี่เอาเอาเมลอนไปลูกหนึ่ง เอาเมลอนมาลูกหนึ่ง โอ้น่ากินมากเลยนะคะผลไม้
นี้นะ
อือหือ
นี่เอาไป
มะม่วงนะคะมะม่วงน่ากินมากเลย
เนี่ยมะกอกนี่ครึ่งก็มีเนี่ย แปดบาท
หนาว
มะกอมะกอ
ทีเดี๋ยวเอาถือนี้ก่อนนี่เดี๋ยวพ่อไปเอาถุงก่อน
อะโวคาโดนะคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ถือให้ดี
ลูกลูกมะเดื่อเหรอ ลูกมะเดื่อ นี่เป็นมะเขือเทศนะคะ แตงกวานะคะ ลูกใหญ่ๆยาวๆเลยนะคะมะเขือ
ไม่หนาว
นี่เป็นองุ่นนะคะ
อยากเข้ารถแล้ว
มากลูกใหญ่ๆนะคะ หวานนะคะ
เอาผัก เอาผักสามบาทเดี๋ยวพ่อไปเอาไอ้นี่กันนะ
หวานมาก อันนี้นะคะ เป็นข้าวโพดนะคะ ตามหาข้าวโพดนะคะ วันนี้จะเอาข้าวโพดไปปลูกนะคะ โอ้นะคะ present ด้วยนะคะ <laughs> present ข้าวโพดด้วยนะคะ นี่นี่นี่โอ้โหนี่ สดๆเลยนะคะ fresh มากเลยนะคะ thank you thank you อันนี้จะเป็นพวกตระกูลถั่วนะคะ ขายถั่วนะคะ ถั่วพวกเม็ดอัลมอนด์เพชรอะไรต่างๆ นานาเลยนะคะ ของขายเยอะแยะมากเลยนะคะ โอ้และนี่เป็นลูก olive นะคะ ลูก olive สวยๆงามๆเลยนะ สวยมากเลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆพี่น้องดูนะครับตลาดมันใหญ่มากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนบ๊ายบาย